หนึ่งวิธีดูแลสมองของสาววัยทอง สิ่งนั้นก็คือการตรวจสุขภาพ หรือว่าตรวจร่างกายประจำปีค่ะ แล้วก็ดูค่ะว่าเรามีในเรื่องของ ภาวะโรคประจำตัวอะไรบ้าง แล้วก็ใส่ใจกับการดูแลสุขภาพของเราตามภาวะสุขภาพที่อาจจะพร่องลงไปของแต่ละคนให้ดีค่ะ เพราะว่าความมีโรคประจำตัวเนี่ยแหละค่ะ มันจะเป็นอะไรที่หนึ่งสร้างความทุกข์ เมื่อร่างกายเรามีความทุกข์ สมองเราก็จะแย่ไปด้วยค่ะ ทั้งเกิดความเครียดความวิตกกังวล มันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่แย่ๆตามมา สมองเราก็แย่ด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นตรวจร่างกายประจำปีนะคะ อย่าหนีที่จะรู้ความจริง เมื่อรู้ความจริงแล้วดูแลตัวเองให้เต็มที่ค่ะ เพื่อให้สัญญาณเตือน ทางด้านสุขภาพอันนั้นหมดไป และเราจะได้มีชีวิตที่ดีและมีสมองที่ดีกันไปนานๆค่ะ